สวัสดีครับ เรามาต่อกันนะครับ เมื่อคราวที่แล้วนี่นะครับก็เป็น EP 1นะครับ เป็นสวิตชิ่งนะครับที่ขึ้นอยู่กับโหลดนะ ที่ขึ้นอยู่กับโหลดควบคุมด้วยโหลดนั่นเองนะครับมาต่อกันนะครับ ในส่วนนี้จะอธิบายถึง แบ่งเป็นส่วนนะพูดหลักการให้ฟังแล้ว การออสซิเลตนี่มันเกิดขึ้นได้อย่างไร วงจรบางแบบใช่ไหมครับสวิตชิ่งนี่ก็กำเนิดความถี่ด้วย วงจรที่ผลิตความถี่ต่างหากใช่ไหมอาจจะเป็นในรูปแบบ IC อะไรก็แล้วแต่หรือจะเป็นทรานซิสเตอร์ ควบคุมนะครับ ทรานซิสเตอร์อาจจะมาควบคุม การทำงานของไอ้เจ้า ทรานซิสเตอร์นะครับทำการ switching นะครับ คือหลักการ switching นี่เอาตัวนี้เป็นสวิตช์ใช่ไหม ตัวนี้แหละนะครับทำตัวเป็นสวิตช์นี่ นะครับทรานซิสเตอร์นี่นะครับ ทำตัวเป็นสวิตช์ใช่ไหมครับก็ต้องมีสัญญาณ เข้าที่ base ใช่ไหมครับ ไอตัวผลิตสัญญาณนี่นะครับอาจจะเป็น IC ก็ได้ผลิตสัญญาณเข้าตรง base นี่นะครับเข้าตรงนี้แหละ นะครับตรงขา base นี่โดยปกติใช่ไหม เขาก็จะใช้สัญญาณพันนี่แหละมากระตุ้น ให้ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นสวิตช์ตัดต่อ นะครับ ในกระบวนการผลิตพันนี่อาจจะใช้ IC ก็แล้วแต่อาจจะใช้ทรานซิสเตอร์ก็แล้วแต่ นะครับแต่เรามาดูกระบวนการของตัวนี้บ้างนะครับการออสซิเลตนี่ นะครับมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ ดูการออสซิเลตคืออะไร การออสซิเลตก็คือ การกำเนิดที่ต่อเนื่อง นะครับ เป็นการกำเนิดที่ต่อเนื่องนั่นเองกำเนิดสัญญาณที่ต่อเนื่อง อันนี้ก็เหมือนกัน นะครับ แต่ตัวนี้นะครับไม่ได้ใช้ทรานซิสเตอร์นะเป็นตัวกำเนิดต่อเนื่องนี่ นะครับแต่ใช้แรงไฟนี่ นะครับใช้แรงไฟที่ผลิตออกมานี่นะครับที่มันผลิตออกมานี่แหละจากตัว switching นี่นะครับในครั้งแรกนี่ ไฟ300โวลต์เข้ามาใช่ไหมครับ ก็เกิดการเหนี่ยวนำที่ L1 คือตัวนี้นะครับเกิดการเหนี่ยวนำที่ L1 นะครับขณะเดียวกันก็เกิดL1 นี่ก็จะ กำเนิด สนามแม่เหล็ก แล้วก็เหนี่ยวนำขดต่างๆนี่ให้มีไฟใช่ไหมครับ ขดนี้ก็จะมีไฟเพราะ ตัวนี้แหละนะครับมันมีไฟเข้ามาแล้วมันก็เกิดการเหนี่ยวนำ ขด L2 ก็เอาไฟไปป้อนเพิ่มไปยังเบส ให้ทำงานหนักขึ้นให้ทำงานมากขึ้นนั่นเอง นะ จากที่มันไบอัสอยู่เล็กน้อยเห็นไหมครับผ่าน R2 ตัวที่เบสนี่ไบอัสอยู่เล็กน้อย พอตัวนี้เริ่มเหนี่ยวนำนี่ก็จะเกิด พอตัวนี้เริ่มเป็นสนามแม่เหล็กก็จะเกิดการเหนี่ยวนำขดนี้ก็จะมีไฟเลี้ยงออกไปไฟบวกนะครับไปเสริมให้ทำงานหนักขึ้น หนักขึ้นจนอิ่มตัว พอหนักขึ้นจนอิ่มตัวก็ไม่เกิดอะไรล่ะไม่เกิดการเหนี่ยวนำแล้วหมดแล้วสนามแม่เหล็กอิ่มตัวใช่ไหม ถ้ามันอิ่มตัวเนี่ยมันก็เริ่มแล้ว ตัวนี้ก็ไม่มีไฟมาจ่ายที่เบสนะครับ ก็หยุดทำงานหยุดทำงานนะครับ พอหยุดทำงานนะครับก็เริ่มใหม่แล้ว นะครับไบอัสก็เริ่มผ่านเข้ามาตรงเบสใหม่ นะครับ ไฟก็เริ่มผ่านมาขดลวดนะครับ ขดลวดก็ เหนี่ยวนำ นะครับขดนี้ก็เหนี่ยวนำไฟนะครับก็มีไฟออกมาเลี้ยงเบส พออิ่มก็หยุดอีก อิ่มอิ่มหยุดหยุดเหมือนเราทานข้าวอิ่มแล้วก็หยุดหยุดแล้วก็ทานอีกนะครับ ซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่า ตัวนี้แหละแรงไฟตรงนี้เนี่ยนะครับมันมามันมีหายหายมามาใช่ไหม มีมั่งไม่มีมั่งเกิดจากการอิ่มตัวนี่แหละนะครับ หยุดมั่งไม่หยุดมั่งก็เปรียบเสมือนไฟที่มากระตุ้นที่เบสนี่แหละเหมือนพันเลยมากระตุ้นที่เบสนะ ที่เบสนี่ก็เหมือนมีพันมากระตุ้นใช่ไหมเป็นจังหวะแบบนี้ มี ก็คือหยุดมีไม่มีมีไม่มี วนเวียนอยู่แบบนี้ การที่มันวนเวียนอยู่แบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าเกิดการ oscillate ขึ้นแล้ว oscillation นั่นเองเกิดการ oscillate ก็คือต่อเนื่องกันไปไม่มีวันจบสิ้น จนกว่าเราจะปิดเครื่องหรือปิดไฟตรงนี้นั่นแหละนะครับตัดไฟตรงนี้ออกนั่นแหละ นะครับการกำเนิดคลื่นที่ต่อเนื่องนี่เราเรียกว่าการ oscillate นะครับคือกำเนิดพัน มันจะอะไรยากเข้าใจง่ายๆก็คือพันคืออะไรพันคือไฟฟ้า อะไรที่กำเนิดต่อเนื่องได้ เขาก็เรียกการ oscillate ซึ่งการ oscillate นี่เราจะผลิตคลื่นออกมานี่นะครับเป็นพันนี่ มันผลิตได้ทรานซิสเตอร์ตัวเดียวก็ผลิตได้นะ IC ตัวเดียวก็ผลิตได้นะ ไดโอดนี่ตัวเดียวก็ผลิตได้ก็เอาไฟจากนี่แหละ จากขดที่มัน เหนี่ยวนำมานี่แหละนะครับป้อนเข้าไป ป้อนแล้วมันก็อิ่มตัวเพราะตัวนี้ พอนำกระแสไป ระยะหนึ่งถึงจุดหนึ่งมันอิ่มตัวอิ่มตัวมันก็หยุดสิตรงนี้ก็ไม่มีไฟ ไม่มีไฟก็ไม่มีไบอัสไม่มีไฟบวกเลี้ยงมันไงเบสมันก็ วนเวียนอยู่แบบนี้นะฟังผมพูดดีๆ แล้วจะเข้าใจนะครับก็จะ เล่าให้ฟังแค่นี้นี่แหละเขาเรียกว่า มันเป็นตัวกำเนิดความถี่เหตุเพราะ มันยุบหนอพองหนอนั่นแหละ ยุบหนอพองหนอก็คือ เหนี่ยวนำก็มีไฟ พออิ่มตัวก็ไม่มีไฟ วนเวียนอยู่แบบนี้ไม่จบไม่สิ้นเพราะฉะนั้นมันก็เริ่มกระบวนการใหม่อีกครั้งหนึ่ง เริ่มกระบวนการแบบเดิมอีกครั้งหนึ่ง พออิ่มตัวนี้ก็ไม่จ่ายไฟตัวนี้ก็หยุดพอหยุดก็ไม่มีการเหนี่ยวนำไม่มีสนามแม่เหล็กแล้วมันก็เริ่มใหม่อีก เราเรียกว่าส่วนนี้แหละที่มันเป็น ออสซิเลต เป็นวงทำให้เกิดการออสซิเลต ออสซิเลตก็คือแกว่งไม่หยุด วนเวียนอยู่ไม่หยุดนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจนะครับอาจจะได้ยินคำว่าออสซิเลตนะครับ คำว่าออสซิเลตคงพอเข้าใจนะครับ ใช้ได้นะครับศัพท์นี้ก็ใช้ได้ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นการผลิตความถี่อะไรที่ต่อเนื่อง นะครับจะผลิตความถี่ในรูปแบบฟันเลื่อยแบบสามเหลี่ยมแบบสี่เหลี่ยม อะไรก็แล้วแต่หรือคลื่นวิทยุที่เป็นไซน์นี่ เราก็เรียกว่าการออสซิเลตได้ นะคือ มันสามารถกำเนิด ความถี่ในหลายรูปแบบ นะสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม คลื่นลาดคลื่น ไซน์ได้หมด ถ้ากระบวนการที่เกิดเกิดซ้ำๆเกิดเกิดซ้ำๆเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับไม่จบสิ้นนี่เราเรียกว่าการออสซิเลต นะครับ หรือแม้กระทั่งว่าเครื่องเสียงนี่ เวลาเราเปิดแรงๆนี่ เสียงจากลำโพงวิ่งเข้าไมโครโฟนแล้วก็ขยายออกไปก็วิ่งเข้าไมโครโฟนอีกวนเวียนอยู่แบบนี้เกิดการหอนเราก็เรียกว่าการออสซิเลตชนิดหนึ่งเหมือนกันนะเครื่องขยายเสียงน่ะเวลาเรามีไมค์ใช่ไหมเราพูดไมค์นี่ เสียงจากลำโพงมันเข้ามานี่ มันวนเวียนมันทำให้เกิดเสียงหอนนั่นแหละมันเกิดการออสซิเลต นะครับ สัญญาณก็กลับไปกลับมากลับไปกลับมาวนเวียนอยู่แบบนั้นนี่นะความหมายนะครับคำว่าออสซิเลตนะครับ ครับก็ วันนี้ นะครับก็จบเรื่อง ออสซิเลต วงจรกำเนิดความถี่ก็กำเนิดจาก ไฟนี่แหละนะครับ ไฟตรงขด L2 นี่แหละ นะครับ กระบวนการของมันเป็นแบบนี้นะครับเราเรียกว่าการออสซิเลต เดี๋ยวจะงงว่าเอ๊ะ ทำไมมันไม่มี IC ผลิตความถี่เข้าไปยังเบสนะครับ อันนี้คือมันอาศัย นะครับหม้อแปลงนี่แหละนะครับก็ลอง ฟังซ้ำๆถ้าไม่เข้าใจก็เม้นมาอีก นะครับ ไอ C1 กับ R3 เห็นไหม เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง C1 กับ R3 นี่ C1 กับ R3 นี่เห็นไหม อันนี้ก็ทำหน้าที่เป็นsnubber นะครับป้องกันไม่ให้ Q1 เสียหายนะครับ C1 กับ R3 นี่ต่อร่วมกันแบบนี้เป็น snubber นะครับ ป้องกันให้ไม่ให้ Q1 นี่ เสียหายเมื่อมันนำกระแส แล้วก็เกิด การแรงไฟพอมันเหนี่ยวนำนี่มันจะเกิดแรงไฟที่ตรงนี้สูง นะครับ C1 กับ R3 นี่ก็จะช่วยแบ่งไฟส่วนเกินนี่แหละผ่าน C1 มา R3 ก็เป็นโหลดให้แก่มันนะครับแล้วก็ลงกาวไปเป็นการกำจัด พลังงานส่วนเกินนั่นเองนะครับ C1 และ R3 นะครับ เอานะครับ ก็ คงมีเท่านี้ในโพสต์นี้เท่านี้แหละนะครับเดี๋ยวเอา รอคลิปหน้านะครับ ไปทีละส่วนอันนี้ในส่วนของ ออสซิเลตนะครับก็ขอจบเท่านี้เข้าใจหรือเปล่าก็เม้นบอกหน่อยนะครับก็อธิบายง่ายๆแบบนี้แหละบ้านๆกันเนาะ ขอให้เข้าใจอย่างอื่นไม่สำคัญนะ รูปภาพตัดต่อไม่ต้องหรอกไม่รู้จะไปตัดทำไม นะครับ มัวแต่ตัดอยู่คงไม่เสร็จง่าย <laughs> ครับสวัสดีครับ ติดตาม EP 3 นะครับตอนจบ